อ้าวสวัสดีครับ สำหรับคนที่มีจิตใจดีสวยงามนะแค่คิดตามที่ผมบอกก็คือ ไอ้พวกชิ้นเนื้อเป็น ดี เอ็น เอ ของพี่ๆน้องๆของพวกเรามีชีวิตเดียวกันกับเราเนี่ยก็เหมือนว่าปาดชิ้นเนื้อของเราไปในอาหาร นั้น คุณก็ไม่กล้าที่จะกินหรอกแค่คิดก็จะอ้วกแล้วเข้าใจไหมแค่คิดก็เหม็นเขียวแล้วฉะนั้น ขอให้คิดนะคนที่มีจิตใจสวยงามคนที่ยัง จิตใจมีจิตใจที่สวยงามคิดได้ก็ขอให้คิดคิดแค่ว่าไอ้ชิ้นเนื้อที่มากับอาหารนั่นน่ะมันคือ ดี เอ็น เอ ของ ตัวเราเองนั่นแหละคือแล้วพี่ๆน้องๆที่เป็นสัตว์เนี่ย ถูกฆ่าตายมาเนี่ยเรามากินเขาเนี่ยก็คือกินตัวเราเองอ่ะ แล้วเราก็จะตายแล้วก็ชีวิตก็สั้นอายุขัยจะสั้น เราแค่คิดแค่นี้แหละว่ากินแล้วตายแล้วกินแล้วอายุขัยสั้นนี่เราก็ไม่ไม่กล้าจะกินแล้วสำหรับคนที่มีจิตใจดีงามนะ ส่วนคนจิตใจยังไม่มีดีงามที่ยังคิดไม่ได้ก็พยายามกันต่อไปนะ เข้าใจไหมก็บอกได้แค่นี้แหละข้อที่สองก็ออกไปตากแดดนะครับ ตากแดดช่วงเช้าแล้วก็ที่สามก็เข้ามาหมุนรอบตัวเองนะหมุนซ้าย รักษาหมุนขวาก็ปรับสมดุลนะครับ ก็ต้องทำทุกวันนะเพราะว่า เราทำไปนานแล้วร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นแล้วก็กลับคืนความเป็นหนุ่มเป็นสาวได้อีกนะ อันนี้แล้วก็อีกอย่างนะ ร้องขอขอร้องบทขอร้องต่อพี่พี่เทคนิคหรือเจ้ากรรมนายเวรนะให้เขา อย่าให้มีภัยพิบัติตรงบริเวณนั้นเข้าใจไหม เนี่ยเดี๋ยวคุณคุณลองดูคุณก็รู้เองเลยมันจะรู้ด้วยตนเองไอ้พวกที่มาเปล่าๆว่าไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ลองหรอกเขารู้รู้อยู่หรอกว่าคุณไม่ลองเขาเลิกยอมรับสภาพแค่นั้นเองนะคุณไม่ร้องขอเนี่ยแล้วก็ เข้ามารับฟังโอวาทพระบิดาแห่งจิตวิญญาณนะ แล้วก็เอาโอวาทเนี้ยไป บอกพี่บิดานี้เจ้ากรรมนายเวรนะ ก็มีบทขอขมาต่อพระบิดาแล้วก็เอาพระโอวาทไปให้ พวกเจ้ากรรมนายเวรนะก็มีบทหนึ่งนะไปศึกษานะไม่ใช่ของไม่เล่นที่ผมจะมาพูดเล่นนะ แล้วก็อีกเรื่องก็คือต้องทำร่างกายของคุณให้แข็งแรงไว้นะ จะช่วงเกิดฝนตกฟ้าผ่าหรือว่าช่วงเกิดภัยพิบัติเนี่ยคุณสังเกตได้เลยน้ำป่าน้ำหลากเนี่ย ดินถล่มเนี่ยแล้วคุณต้องหนีขนของหนีต้อง ต้อง ไปช่วยคนอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่มีเรี่ยวมีแรงนะ คุณก็ทำอะไรไม่ได้นะ บอกไปก็ไม่สนใจก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณก็ทำของคุณไปคุณมีเรี่ยวมีแรงคุณก็ทำไปนะ อ้าว ทีนี้มาดูมาฟังไอ้พระโอวาทเกี่ยวกับ คนที่ฝึกตาที่สามเนี่ยนะลองมาดูความจริงตรงนี้นะว่าคุณฝึกแล้วคุณจะเอามาทำอะไรด้วยไม่ใช่อยากจะฝึกเห็นเขาได้ตาที่สามถึงเขาเห็นเขารู้เขาเห็นนี่ก็อยากจะได้นะแล้วความจริงมันคือยังไงนะลองมามาฟังดูนะครับ เราจะกล่าวความจริงต่อท่านทั้งหลายว่า จิตวิญญาณของผู้ท่านคือผู้ที่ขันอาสามาเกิดเป็นคน เพื่อเรียนรู้ที่จะคนตนเองให้เป็นมนุษย์ วิธีการคนนั้นพระพุทธองค์ทรงเรียกว่าการหมุนธรรมจักรสำหรับฆราวาสหรือนักสู้เพื่อการรู้แจ้ง ผู้เลือกที่จะครองรักครองเรือนกันอยู่ การหมุนธรรมจักรในตนเองนั้นจะเกิดได้ก็ต้องใช้จิตตปัญญา โดยต้องสั่นสะเทือนทางจิตให้เกิดเป็นความรัก และต้องสั่นสะเทือนทางปัญญาของสมองให้เกิดเป็นความเฉลียวฉลาด ที่รวมเรียกว่าต้องใช้จิตสำนึกเท่านั้น ดังนั้นจิตสำนึกของท่านมันจะเกิดได้ รวมทั้งการหมุนธรรมจักรจะบังเกิดผลสำเร็จได้นั้น พระบิดาแห่งจิตวิญญาณจึงต้องทรงปิดมิติพวกท่านไว้ด้วยอำนาจแม่เหล็กโลกในปัจจุบัน เพื่อให้พวกท่านที่เป็นมนุษย์สามารถยกระดับจิตปัญญาได้ด้วยตนเองนั้น จากการใช้สติปัญญาสู่การใช้ปัญญาญาณเพื่อการหยั่งรู้ ด้วยวิธีทางธรรมชาติในชีวิตประจำวัน มิใช่การใช้ วิธีพิเศษเยี่ยงนักพรตนักบวช จนบังเกิดสิ่งที่เรียกว่าตาทิพย์ จนหลงตัวเองว่าเป็นผู้วิเศษเหนือมนุษย์ เพราะสามารถใช้ตาที่สามได้ ทั้งๆที่จิตตปัญญาหรือจิตสำนึก ยังไม่ได้ผ่านการยกระดับหรือพัฒนาสู่การเป็นมนุษย์เลยแม้แต่เพียงนิดเดียว บทบาทของนักสู้เพื่อการรู้แจ้งแท้จริง ซึ่งเป็นวิธีแห่งฆราวาสอันควรปฏิบัตินั้น คนสามัญธรรมดาทุกคน ใครๆก็สามารถเปิดตาที่สามได้ ด้วยพลังอำนาจในตนเอง จากการ ยกระดับจิตปัญญาในชีวิตประจำวัน ด้วยการเรียนรู้ที่จะรักให้ได้ ให้ให้เป็น ไม่คิดก้าวก่ายล่วงเกินผู้อื่น และเรียนรู้ที่จะใช้ปัญญาของตนเพื่อการคิดรู้ เพื่อการตัดสินใจ เพื่อการแสดงออกหรือกระทำใดๆ ทั้งต่อปัญหาต่องานต่อตนเองและต่อผู้อื่นให้ถูกต้อง เพียงเท่านี้ตาที่สามก็เปิดออกได้แล้ว แม้สนามแม่เหล็กโลกจะปิดเอาไว้ในในคนปกติก็ตาม ดังนั้นการเปิดตาที่สามได้ใช้ตาที่สามเป็นจึงไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้ใครเหนือกว่ามนุษย์คนอื่นหรอก หากเรียนรู้ปฏิบัติทางเทคนิคตามแบบที่พระพุทธองค์ซึ่งเป็นนักบวชทรงค้นพบไว้ ก็สามารถปฏิบัติได้อย่างไม่ยากเย็นเลย แต่หากทำได้แล้วก็ต้องถามตนเองว่า ทำแล้วได้ยังไงต่อไปล่ะ วันนี้เราจะกล่าวถึงตาที่สามด้วย กับการที่บางคนเชื่อว่าตนเปิดที่ตาที่สามได้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีทางเทคนิคหรือวิธีแบบมนุษย์มนุษย์ที่เรียกว่านักสู้เพื่อการรู้แจ้งเขาทำกันนั้น คนที่ฉลาดและมีภูมิปัญญาของตนเองจะเข้าใจดีว่าสิ่งที่เรากล่าวไว้นั้น มันเป็นคนละเรื่องกัน เรายังไม่ได้ไปก้าวล่วงความเป็นผู้วิเศษของใครเลย เราบอกแล้วว่าโลกนี้เป็นดาวเคราะห์แห่งทางเลือกเสรี ท่านใดฝักใฝ่ในสิ่งใดอันควรหรือไม่ควรมันล้วนเป็นเรื่องของพวกท่าน เชิญพวกท่านตามสะดวกเถิด เรามีหน้าที่ของเราเราก็ทำหน้าที่ของเราไป หากท่านเป็นผู้พัฒนาจิตตปัญญาดังผู้วิเศษแท้จริงแล้ว ใหญ่ต้องสั่นไหวไปในทางต่ำกับความรู้ของเราด้วยกันเล่า เอเมนสาธุปวิสุทธิปัญญา หกทับสิบ ปี สองศูนย์หนึ่งสี่ เอามาดูเหตุการณ์ที่สมควรบันทึกไว้เป็นข้อสังเกต จากแนวรอยร้าวของแผ่นเปลือกโลกที่เกิดการเคลื่อนตัวต่อเนื่องในแนวดึงแนวดิ่งณพิกัดเดียวกัน จากระดับความลึก สี่สิบ กิโลเมตร ไหวครั้งสองจากระดับความลึก สามสิบสาม กิโลเมตร และไหวครั้งที่สามที่ระดับความลึก สิบ กิโลเมตร นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าช่างเทคนิคแล่หรือชำระแผ่นเปลือกโลก โดยจะแบ่งออกเป็นชิ้นๆตามที่กำหนดไว้ สถานการณ์แผ่นดินไหวครั้งต่อไปก็จะเป็นลักษณะเช่นว่านี้ โดยจะไหวซ้ำๆกันตรงที่เดิมหรือใกล้เคียง เพียงแต่ระยะเวลาไหวสั่นอาจจะไม่ใกล้เคียงกันชัดเจน อย่างเช่นในครั้งนี้ ครั้งนี้จะทำเป็นกรณีพิเศษเพื่อหยิบเอามากล่าวความจริงต่อพวกท่าน ให้เกิดความการเรียนรู้อย่างมหาสติ มิเช่นนั้นจะก้าวล่วงเราให้เป็นความผิดบาปต่อตนเอง ด้วยโทษมหันต์เหมือนเช่นครั้งที่ผ่านมา เอเมนสาธุปวิสุทธิปัญญา เก้าทับเดือนสิบ สองศูนย์หนึ่งสี่ เอามาทวนตรงนี้ สอง กันยายน ถ้าแผนปฏิบัติการฉบับโลกเพื่อการเปลี่ยนยุคเริ่มต้นขึ้น พระสุริยเทพจะสร้างขบวนการโซลาร์เฟร์ด้วยการสร้างจุดดำบนดวงผิวดวงอาทิตย์มากขึ้นและแรงขึ้น เพื่อส่งคลื่นพายุแม่เหล็กหรือเส้นแสงที่มีรหัสบุรกรรมทางชีวภาพมุ่งตรงมายังทุกสรรพสิ่งที่ดำรงอยู่ในระบบโลก รวมทั้งเครื่องยนต์แห่งกรรมรูปธรรมมนุษย์ด้วย เมื่อคลื่นแม่เหล็กนำพารหัสบุรพกรรมทางชีวภาพ เข้ามาสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ ดี เอ็น เอ ในเซลล์อวัยวะร่างกายของพวกท่าน มันจะทำให้กลไกดิจิตอลลิสที่เลนอยู่ในนิวคลีโอไทด์คู่ซ้ายของทุกๆเซลล์ ได้รับรหัสข้อมูลใหม่ทางชีวภาพ แล้วถอดรหัสเป็นคำสั่งให้มันหลั่งฮอร์โมนออกมาเพื่อการฟื้นฟูตนเองทันที กระบวนการสั่นสะเทือน ดี เอ็น เอ จากเส้นแสงนี้จะเกิดประโยชน์สำหรับท่านที่มีความสมดุลทางจิตวิญญาณในระดับหนึ่งได้แล้วเท่านั้น ถ้าพระสุริยเทพยิ่งส่งคลื่นแม่เหล็กเข้ามายังระบบโลกมากเท่าไหร่ เครื่องยนต์แห่งกรรมรูปธรรมมนุษย์ที่มีตัวตนแก่นแท้มีความสมดุลอยู่ ก็จะยิ่งได้รับประโยชน์มากเพียงนั้น ปวิสุทธิปัญญา สอง เดือนเก้า ปี สองศูนย์หนึ่งสี่ นี่ไง ที่ผมบอกว่าให้ออกไปรับแสงจากพระอาทิตย์เพื่อ จะมา ทำการเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ในเซลล์อวัยวะร่างกายของพวกท่าน ซึ่ง รายละเอียดนี้มีอยู่ในหนังสือ จดหมายถึงโลกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะไปอ่านดูนะครับ แต่ผมก็เอาแบบย่อๆมาสรุปให้พวกท่านแล้วก็ให้ท่านนำตามนะ เพื่อ รับรหัสข้อมูลใหม่ทางชีวภาพแล้วถอดรหัสเป็นคำสั่ง ให้มันหลั่งฮอร์โมนออกมาเพื่อการฟื้นฟูตนเองทันที เข้าใจไหม คุณไปตากแดด หรือแดดร้อนๆเนี่ยหรืออากาศร้อนๆเนี่ยคุณอย่าไปโทษ <laughs> โทษฟ้าโทษดินคุณยอมรับให้มันร่างกายมันรับแล้วก็มันจะหลั่งฮอร์โมนมาเพื่อฟื้นฟูตัวเองให้ตัวเองแข็งแรงขึ้น เพื่อให้จำนวนเกลียวขดเส้นใยเกลียวแม่เหล็กให้มันเยอะขึ้นเข้าใจไหม มันไม่ใช่เรื่องที่มาหลับหูหลับตาสอนตัวเนี้ยคือท่านอาจารย์ท่านศึกสอนมากินพระบิดาแห่งจิตวิญญาณท่านบอกมาจริงทำไมท่านรู้เรื่องพวกนี้ก็เพราะเป็นคนสร้างมนุษย์ขึ้นมาเองใช่ไหมคนสร้างย่อมรู้ว่ามนุษย์ต้องการยังไงต้องได้รับยังไงร่างกายถึงจะ สมบูรณ์ที่สุดดีที่สุด ผู้สร้างเท่านั้นที่จะรู้ แล้วพวกคุณที่อยู่ในโลกจะไปรู้ได้ไงแล้วใครจะไปรู้ได้ผมถามหน่อยตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอะมีใครบอกคุณไหม ถามก่อน มีใครเคยมาบอกคุณไหมด้วย เข้าใจไหมนอกจากองค์จิตวัน พระบิดาแห่งจิตวิญญาณสื่อผ่านท่านอาจารย์ปริยาตสุกุลมาบอกคุณเนี่ย มีใครเคยบอกคุณไหม ไม่มีในโลกนี้ไม่มีที่ที่ผ่านมาเข้าใจไหมไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามอะไรพวกนี้ไม่มีถึงบอกว่าองค์จิตวิญญาณดวงใหญ่ หรือจิตวิญญาณเนี่ยมาก่อนทุกๆศาสนาอยู่แล้วฉะนั้นคุณจะมายึดถือว่าเป็นศาสนานั้นศาสนานี้มันไม่ถูก ยังไงมันก็ไม่ถูกเพราะ คุณไม่เข้ามาศึกษาเองแล้วคุณก็มาบอกว่าศาสนานั้นศาสนานี้ทั้งๆที่จริงแล้วมัน